เขาเจ้าคือแอคทีฟ คนดูเท่าไหร่
คนดู57เพิ่มกำลังเพิ่มขึ้นนะ
สวัสดีครับอุ้ย
ขอสัมภาษณ์หน่อยเด้อครับ
สัมภาษณ์แนวใดจ้า
แม่เคยเบิ่งศิลปินผู้ไทยจักเทียแล้ว
บ่เคย
เทียแรกบอก
ว่า
คือได้มาเบิ่งบ้านอยู่ไกลบอก
บ่อยู่ประเทศสปป.ลาว
เอ้ามาจากลาวบอกครับ โอ้ พี่น้องมาจากลาวครับ มา ตั้งแต่จักโมงครับ
มาแต่2 โมงแลง
โอ้ พี่น้องมาจากฝั่งลาวครับพี่น้องฝั่งซ้ายมาหลายคนบอกครับ
มาสอง
โอ้สองคน ขอบคุณครับมวนมวนเด้อสอดแจงเด้อ
จ้าสิสดแจ้งกับสินอนเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
ครับ โอเค โอเค
แม่อยู่แขวงใดถามแม่นะแม่
ครับ อยู่แขวงใดครับ
อยู่แข่งบริคำไซ
บริคำไซทาง
จ้า
โอ้มาไกลมาก
พวกลูกอยู่นี่แม่นบ่อยู่นำ
ครับ
พระเอกด้วยนี่แม่
วงแม่นบ่ พระเอกบ่
พระเอกเต้ยครับพระเอกเต้ยอภิสิทธิ์
จ้าเอาเต้ยม่วนๆเด้อ
ครับ
แม่มักมันเต้ยหั่นแหละ
ได้จ้าเต้ยอย่างเดียวมื้อนี่
โอ้เออย่านแต่ฝนนี่
แม่นครับกสิบ่ตกดอก อยู่ฝั่งโน้นตกไหมครับ อยู่ทางบ้านแม่ฝนตกบ่ บ่ตก
ก็คือกันนี่แหละทางนี้ตกทางพุทธก็ตก
คือกัน
ลางบ้อนก็ตกลางบ้อนก็บ่ตก
โอเค ครับ ขอบคุณนะครับแม่
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณแม่แม่มากเลย
คร่าวๆพอเป็น น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวคนก็คงจะทยอยมากันแล้ว อาจารย์ยังบอกกล้ามา พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
อะไรคะ
รู้จักพระเอกเต้ยไหม
รู้ค่ะ ดูติดตามอยู่ค่ะ
เสียงดีไหมครับร้องเพลงใช่ไหมพี่ก็
ดีค่ะ
เชียร์ตัวเองมาก
ชอบพี่ก็ชอบมาก พี่ก็เลยตามมาดูก็เลยตามมาถ่ายรายการ
ไม่ใช่พี่หรอกค่ะ
<laughs> อยู่บ้านไหนครับ อยู่ไกลไหม
อยู่ อยู่นาว่าค่ะบ้านเสียว
กิโลจากนี่
ประมาณ20 โล
โว้
ประมาณนะคะ
มารถเครื่องติ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันขอบคุณครับหนีเหลืองหนีกล้องเลย
โอเคค่ะ
มาเป็นผู้สาวหนีแม่มาเบิ่งหมอลำหมอขึ้นหนีกล้อง ไปครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูหลังเวทีกัน ไปดูหลังเวทีกัน ได้ครับมาเร็ว
อุ้ยหนูยังไม่แต่งตัวสวยเลย
โอ้เดี๋ยวปูสารแล้วกลับไปแต่ง
มาแต่ง
พี่เต้ก็ยังไม่ได้แต่งเลย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแชร์อะไรให้หน่อยนะศิลปินภูไทยครับ
ขอบคุณครับ มีคนหัวจักเลยเนาะ เห็นว่าไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวกันได้ นี่นะครับกำลังเร่งขึ้นไฟ แล้วก็ขึ้นคานไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อระบบไฟขึ้นใต้ที่ แล้วก็ขึ้นสลิงครับ สลิงคานนั่นไงกำลังขึ้นแล้ว
หลังเวทีนะ
เวทีสวยมาก เก็บเงินจ้างไปเบิ้งอยุสุราษฎร์พนะงานบวช นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยบรรยากาศพาไปดูหน้าเวทีดูหน้างานแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังเวที วิถีชีวิตความเป็นอยู่ใครอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรยังไงนะครับ พี่ดูกี่โมงแล้วครับ
6 โมงครับ 18:04
44
04
เดี๋ยวประมาณ6 ทุ่มผมจะไปแต่งตัวได้อยู่ได้อยู่ ได้
10-20 นาที
แต่ถูกเด้อพวกเขา วีระพงษ์ วันนี้เต้ยห้ากรที่ร้องรักเมียเขานะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตต้นฉบับคำร้องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
หน้าหมอลำพี่น้อง แม่รัตดา กำลังขึ้นหน้าแล้วนะครับขึ้นหน้าแล้ว แม่น้อยน้องแพรวดาวนะครับนี่ เป็นตามมาอยู่น้ำอยู่เนาะ คนมาหลายแม่เป็นนี่ เดี๋ยวสิมาอยู่ครับหน้าหนาวก่อน หน้าหนาวคือสิรับไม่สิบ่มีคนไปปลูกกันนะ สวัสดีครับอาริกาโตโซไซมาส
มาแล้ว
ป้าจะฝ่าแต่งหนาเนาะ
สบายดี นี่นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์รัก
เซอร์ไพรส์มาก
น้องปอนธนงศักดิ์นะครับน้องนกอนภัสนะครับ
สวัสดีครับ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 นี่นะครั่
นี
บ
น้องแม็กกี้
สวัสดีคร
รุ่งลำเพลินนะครับขอังเรา
บโอ้ช่างแต่งหน้ามืออาชีพ นี่นะครับพี่ๆของเรากำลังแต่งหน้าแต่งตัวกันนะครับผม
อาจารย์รัก หน้าตาก็สดใสเถอะเนาะครับหยุดสามมือ อองตรงเนาะ นี่ครับ พ่อน้อยหนานะครับ
ปวดเจ็บปวด ไม่เนาะ
หยอกหยอกนี่ไปดูเต้นขนกันต่อครับ
นี่พ่อหรือแม่
เป็นไปเป็นลุกไหม โอ้ เรากำลังดำเนินการ นี่คือแม่แม่หุ้มเสื้อเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราเพิ่มขนไปอีกกี่หมื่นก้านครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้80,000ก้านเลยค่ะ เพื่อความปังค่ะวันนี้ที่สกลนครนะคะ
ใช่ครับ เรา หลกขนนกกระจอกเทศมาหมดสวนสัตว์เลย นี่เต็นท์ขนของเราก็จัดแจงเตรียมความเรียบร้อยรอน้องๆมา เขาเรียกว่ามาเบิกไปขึ้นโชว์เนาะแต่ละโชว์ สวัสดีครับมีคนอยู่ไหม
สวัสดีครับ
สแกมหลัก เดี๋ยวมา นี่บรรยากาศความอยู่พระเอกกันสุรวิทย์สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำงานในปีนี้เราเริ่มงานกันมาแล้วประมาณ
สวัสดี
3-4-5 งานแล้ว
ขอทวนคำถามอีกรอบ
เป็นยังไงบ้างสำหรับฤดูกาลนี้หนักไหมที่เราได้โชว์ต่างๆ
ไม่หนักครับชิวๆ
ทำไมกัดฟัน
ไม่หนักครับชิวๆแล้วก็ทำงานสนุกมากตอนนี้ก็ยัง
เดี๋ยว เราไป
เออเบอร์อยู่
เอาพักผ่อนครับ
โอเคครับ
จะได้แต่งหน้าไปสัมภาษณ์พระเอกตัวท็อปกันนะครับน้องขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ
นั่งไหนอ่ะ
ก็ไปอยู่ข้างหน้ากันเขามาเคลียร์ของอยู่
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับฤดูกาลนี้หลังจากเปิดวงมาแล้วน้องการ์ตูนรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างที่ได้ขึ้น
อุ้ย
เรียกว่าเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วก็ครั้งแรกจาก การทำงานเป็นข้าราชการมา
โอ้ย เป็นแอดมินมาก่อนนะครับ ก็แบบมันเปลี่ยนบทบาทไปนะครับ หน้าที่ก็ มีความอะไรอะมันต่างกันเนาะหน้าที่ก็บริบทจากหลังเวทีมาอยู่หน้าเวทีอย่างเงี้ยครับ อยู่บนเวทีเลยก็ตื่นเต้นมากครับ
ฝากช่องทางติดตามให้พี่ๆแม่ๆด้วยครับ
ครับ ยังไงฝากช่องทางด้วยนะครับ พิมพ์ว่าภาษาไทยนะครับ อากาตุงครับผม อากาตุงนะครับ
ขึ้น ปากาตุงนะครับฝากพี่ๆแม่ๆไปติดตามด้วยขึ้นโชว์อะไรบ้างครับบอกพี่ๆแม่ๆจะได้รอดู
ใช่ ฝากด้วยนะครับ โชว์แรกเลยครับ โชว์แรก
โชว์แรกเป็นอะไรครับ
โชว์เป็น
ต้นไม้ ไม่ใช่
โชว์ใหญ่ด้วยครับ ใครที่ยังไม่รู้หรือคนที่ดูแล้วก็อย่าเพิ่ง spoil นะครับ โชว์ใหญ่ครับ แล้วก็มีโชว์ของ เป็นแม่หยัว มีแม่หยัว แล้วก็มีเพลงของนางเอกดาวร้ายท่านหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีเป็นขึ้นลำเรื่อง ลำเรื่องนี่ก็ พีคอยู่ครับ เป็นบาร์โฮสเนาะนี่ครับ
นี่แล้วก็ร้องเพลง
แล้วก็มีเต้ยด้วยครับ
ด้วย
อยู่ฉาก7นะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ
ฉากเจ็ด โอเคขอบคุณนะคะอาริกาโตโกไซมัส
บ๊ายบายครับ